อย่างที่อาจารย์พิษบอกไปนะคะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมีท่าบริหารนิ้วรวมถึงมือนะคะป้องกันอาการนิ้วล็อกมาฝากถึงทุกท่านกันด้วยนะคะก็ตอนนี้อยู่กับนายแพทย์เตชิตจิระวิชิตชัยจากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูอาจารย์มิวนั่นเองสวัสดีค่
สวัสดีอาจารย์มิ
สวัสดีครับพี่หญิง
ะ
วค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พิษครับ
บางคนฟังมาตั้งแต่เบรกเมื่อกี้อาจจะงงว่าเอ๊ะอาการนิ้วล็อกนี่คืออะไรเหรอคะ
อืม
ครับก็คือนิ้วล็อกอย่างที่อาจารย์ต้นเขาได้เกริ่นไปนิดนึงแล้ว
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
ว่าที่จริงนะครับนิ้วของเราเนี่ยจะมีเส้นเอ็นเส้นเอ็น
อือหือ
อืม
เนี่ยเป็นส่วนที่ต่อมาจากกล้ามเนื้อที่อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ตรงบริเวณต้นแขนเนี่ยครับต่อมาจะเป็นเส้นเอ็นแล้วตัวเส้นเอ็นเนี่ยครับก็จะไปเกาะที่ปลายของพวกกระดูกนะครับเนาะ
อ๋อ ฮะ อืม
อืม
เป็นส่วนกระดูกไม่ว่าจะเป็นเส้นเอ็นตรงบริเวณไหนซึ่งเส้นเอ็นที่ทำให้เกิดที่เราทำให้เราเนี่ยงอนิ้วได้เนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะมีด้วยกันหลายหลายเส้นเอ็นนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
มันจะมีตัวหนึ่งที่มาเกาะปลายหน่อยตัวหนึ่งที่มาเกาะต้นหน่อยก็คือมัน
อ
ค่ะ
จะซ้อนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้งานเรื่อยๆนะครับอาการของนิ้วล็อกเช่นคนที่ต้องใช้งานกำมือเกร็งข้อ
ืม ค่ะ
อืม
มือบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
อืม
คือต้องบอกว่าการนิ้วล็อกเนี่ยเจอได้บ่อยในคนที่อายุมากขึ้นก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าคนที่อายุน้อยจะไม่เจอเพราะว่า
อืม รู้สึกว่าเหมือน
อ๋อ
ใช่ครับ
เมื่อกี้พี่หญิงจะบอกว่าพี่หญิงเป็นนิ้วล็อกค่ะ
ใช่
ใช่เพราะว่า
ขอบคุณค่ะอาจารย์พิษไม่ต้องตอกย้ำค่ะเอออันนั้นเกิดจากการเล่นโทรศัพท์มือถือ
ถ้าเกิด
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับก็อย่างที่บอกเลยก็คือ
ใช่ไหมเด็กๆก็เป็นได
เด็กๆเนี่ยที่เล่นมือถือเยอะๆ
้อืม
อ๋อฮะ
จะเป็นมากโดยเฉพาะคนที่ใช้ประมาณนิ้วโป้งต้องกดเยอะๆ
ใช่เพราะว่าอย่างเวลาเราเล่นน่ะ
บางทีก็จะล็อกที่นิ้วโป้งได้
เราก็จะล็อกนิ้ว
ถูก
ใช่ครับ
โป้ง
เอาวางไว้ตรงนี้แล้วมือนิ้วโป้องกดอย่างเดียวแต่บางคนเขาเล่นสองมือ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เออ
เขาจะล็อกสองมือเลย
ล็อก
ใช่
ไม่ใช่
สองข้างก็ได้
ถูก
ซึ่งเวลานิ้วล็อกเนี่ยก็มักจะเกิดที่ช่วงนิ้วโป้งหรือนิ้ว
อืม
ค่ะ
กลางนี่แหละครับ
อื
อื
ใช่ครับนิ้วกลางหรือ
ม
ม
นิ้วนางก็เจอได้
แต่ว่าวันเนี้ยที่อาจารย์มิวจะมาสอนนี่ก็คือเราเป็นแล้วไหมคะเป็นแล้วแล้วก็มาบริหารเหรอหรือว่าป้องกั้น
อ๋อ ไม่ครับอันนี เป็นท่าป้องกันอย่างที่บอกนะ
อ
อืม
ครับว่าเส้นเอ็นของคนเราเนี่ยมันมีการที่อาจารย์ต้นเขาได้เกริ่นว่ามันจะมีทางผ่านก็คือมีปลอกหุ้มเส้น
ืม
อือ
เอ็นปลอก
ค่ะ
หือ
หุ้มเส้นเอ็นเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันหลายอันเลยแต่ตัวที่ทำให้เกิดนิ้วล็อกจะอยู่ตรงบริเวณฐานของโคนนิ้ว
อ๋อไม่น่าเมื่อกี้
อ
ก็คือข้อตรงนี้
นี้อาจารย์เขา
ื ม
ใช่ครับ
ถึงอัลตราซาวด์เฉพาะตรง
ใช่ใช่ตรง
อ
นี้
บริเวณนี้ที่จริงปลอกหุ้มเส้นเอ็นอ่ะมีเยอะเลยตรงขึ้นมาก็มี
ืม อ่ะแล้วมันล็อกที่อื่นได้ไหมอะคะ
ต้องบอกว่าล็อกที่อื่นก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เกิดที่เจอเนี่ยจะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับเนาะ
แต่น้อย อื ม ค่ะ
ใช่ครับแล้วเกิดสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างพวกนิ้วล็อกก็คือ
อืม ค่ะ
อืม
อย่างที่บอกหนึ่งก็คือทำงานเยอะใช่ไหมครับหรือ
อืม
อืม
ว่าเล่นโทรศัพท์มือถือเยอะ
อ่า
ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นแบบต้องเกร็งมีการกิจกรรมที่ต้องการใช้งอมือแล้วก็เกร็งค้าง
อืม
เราเคย
ไว้เนี่ยครับมันก็ทำให้
อืม
เกี่ยวถุงช้อปปิ้งอะ
ใช่ ใช่นั่นแหละ
โอ
ถุงช้อปปิ้งที่เราแบบ
ครับ
้
เวลาเราชอบใส่ที่นิ้วอะ
ค่ะค่ะ
ใช
นึกออกใช่ไหมคะแล้วก็ถือไปอย่างเงี้ย
่
ใช่
ใช่
หิ้วซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ย
จริง
ๆแต่จริงๆอ่ะเป็นที่ถุงก๊อบแก๊ปมากกว่านะพี่หญิงเพราะมัน
โอ้ย ใช่ค่ะ
ครับ
เกี่ยวมัน
ใช่ <chuckles> แล้วลองนึกภาพ
<laughs> มันเกี่ยวได้หมดเลยไง
ซื้อหมูซื้อไก่ซื้อปลาน้ำหนัก
อะไรอย่างเงี้ยหนัก
ใช่
เยอะๆ
นะ
อันนี้
โอ้
อืม
พี่หญิงพูดตรงประเด็นก็คือเวลาถือของหนักๆเนี่ย
ค่ะ
เป็นหลักเลยครับพวกก็เลยจะเจอได้เยอะในคนที่เป็นแม่บ้านอะไรพวก
อืม ค่ะ
อื
นี้
เพราะฉะนั้น
ม
นะครับ
วันนี้มาสาธิตเลยดีกว่าค่ะ
แต่ว่าอันนี้ต้องเกริ่นก่อน
แต่ว่าวันนี้มีอุปกรณ์ด้วย
ว่าที่เราจะสอนวันนี้ก็คือในคนที่ยังไม่เป็นนะครับหรือว่าแบบ
อ๋อฮะ
แทบจะไม่มีอาการเลยก็คือเราจะสอนทำให้เกิ
ป้องกันน่ะ
ดการเคลื่อนตัวของเส้นเอ็นเนี่ยครับให้มันเคลื่อนกัน
โอเค
ทำให้เกิดไม่เกิดเป็นพังผืดติดยึดประมาณนี้นะครับเนาะ
อืม
โอเคถ้างั้นเริ่มเลย
อืมอ่ะ
เริ่มเลยง่ายๆขอเป็นท่าก่อนนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ท่าเนี่ยทำง่ายๆเลยตอนแรกนะครับก็คือทำมือขึ้นมาอย่างนี้
ชึบ
อืม
ใช่ตรงขึ้นมาอย่างนี้นะครับเป็นท่าแรกนะครับท่าแรกเขาเรียกว่าคือเหมือนเหยียดมือธรรมดานะครับ
ค่ะ อ๋อโอเค
อ๋อ
ท่านี้ทำค้างไว้สักประมาณนับ 1-5 1 2 3 4 5 เรามาเปลี่ยนเป็นท่าที่2ท่าที่ 2เขาเรียกว่า
ค่ะ
hook fist หรือว่าเป็นตะขอนั่นเองก็คือ
ค่ะ
ทำลงมาเหมือนเป็น
อ่ะงอลงม
อย่างนี
ตะขออย่าง
า
้
นี้ก็คืองอข้อกลางกับข้อปลายของนิ้วลงมาเป็น
ค่ะ
อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ตะขออย่างนี้นะครับ
ทำไปพร้อมๆกันนะ
อ๋อ
ใช่ทำได้เลยนะครับ
คะลองดู
และนิ้วโป้งนิ้วโป้งงอไหมอาจารย์มิว
นิ้วโป้งงอก็ได้ครับแต่ว่าเราจะเน้นหลักๆเป็น 4 นิ้วนี้ใช่ครับ
งอด้วย เล็งที่สี่นิ้วนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
เป็นตะขออย่างนี้นะครับแล้วถ้าต่อ
ที่บ้านพี่เรียกมาแงก
เฮ้ยกำลังจะบอก
มาเงกก็ได้ครับ
<laughs> มาเงกใช่
ใช่แต่ว่ามาเงกบางคนเขาจะแอน
ใช่
อ๋อ
ตรงโคนนิ้วด้วยแต่อันเนี้ยไม่ต้องแอนก็ได้
ไม่ได้
อ่
ก็คือเป็นแค่
โอเค
า
เอาแก้งอลงมาตรงๆ
ข้อกลางกับข้อปลายนิ้ว
โอเค
ค่ะ
นะครับเนาะค้างไว้นับ 1-5 เหมือนกันหลังจากท่านี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นท่ากำแน่นเลย
ก
อ่ะกำแน่น
กำทุกอย่าง
ำอ
อ่
ลงไปอย่างนี้
ื
า
ใช่ครับ
ม
เหมือนกำหมัดเลย
พอถ้ากำแน่นเนี่ยก็นับ 1-5 ค้างไว้เช่นเดียวกันหลังจาก
ค่ะ
อืม
นั้นจะมีกิมมิคเพิ่มมานิดนึงจะเปลี่ยนท่าเป็นท่ากำเหมือนกันแต่ว่า ส่วนปลายเนี่ย
อ๋อเอาไปออกมา
เหยียดออก
เหยียด
อ่
ใช่ข้อปลายอ
ออกแบบนี้
า
อกเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อ
ใช่ก็นับ 1-5 เช่น
อืม
ค่ะ
เดียวกันนะครับเนาะ
อ๋อฮะ
แล้วสุดท้ายก็จะเป็นท่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นท่าหัวเป็ดอย่างเงี้ยครับก็คือ
เอาเท้าหัวเป็ด
งอแค่ตรงขาตรงข้อตรงโคนนิ้วใช่
อืม
เออ
ท่าอย่างนี้ครับ
เออเหมือนเนอะ
ใช่
ทำไมนิ้ว
เออ
นับ 1-5 เหมือนกันนะครับ
ค่ะอาจารย์มิวตอนนี้ทั้งสตูทำตามอาจารย์หมดเลยทีม
นี่ แต่ เขาบอกว่าเขา
ใช่
งาน
เป็นเมียงู
ใช่แล้วก็
อ๋อ
ถ้าเมียงู
เขาบอกว่าเป็นท่าเมียงูโอ้
<laughs> ใช่
ไม่ใช่เมียงูแต่แดแด
คิดได้ยังไง อ่ะ
แล้วก็
แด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  ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็ไม่ห้ามเลยเนี่ย
ไม่กำลังดูว่าแบบเออจริงด้วยเนาะเหมือน
ทำ สรุปจบไปจำได้แค่ท่า
จบไปแล้ว
ค่ะจำ
นี้
โอเค
ได้
<laughs> ครับ
โอเค
อ่าค่ะ
โอเคก็ทำอย่างเงี้ยครับต้องถามว่าทำกี่ครั้ง
ต่อไป กี่หน
ค่ะ
ใช่ครับก็คือทำอย่างเงี้ยนับ 1-5 ถือเป็น1ครั้งนะครับวันหนึ่งทำอาจจะ3เซตก็คือเช้ากลางวันเย็นเซตหนึ่งเนี่ยทำ10ครั้งต่อท่า
อ่าโอเค
ใช่ประมาณนี้ใช่แต่ว่าตอนทำเนี่ยอาจจะไม่ต้องแบบเกร็งมากนะครับก็คือทำปกติ
อื ม
ทำสบายสบา
เลยใช่
อื
ย
สบายๆก็คือเหยียดตรง
ม
เหยียด
แล้วก็
แล้ว
งอเป็น
งอ
ก็งอเป็น
ตะขอ
กำ
ตะขอกำมือแบะ
ใช่ครับแล้วก็กำเลย แล้วก็
แล้วก็
มือ
แบะแค่ตรง
แบะปลาย
แบบ
ปลายข้อ
นิ้ว
ปลาย
มือใช่แล้วก็เป็นหัวเป็ดหน้างูนะใช่ครับ
ออกแล้วก็ท่างูนี้หัวเป็ด <laughs>
อย่างนี้นะครับก็คือ
ง่ายๆทำวนไป10รอบ
ใช่ครับคนที่
แต่ละ step นับ1 ถึง 5 โอเค
ใช่ครับนับ 1-5 คนที่เล่นมือถือบ่อยๆกลัวจะเป็นเนี่ยก็ควรจะต้องมาทำ
ค่ะ
ได้เลย
แต่ว่าต้องบอกว่าไอ้พวกที่จะสอนเนี่ยครับคนที่เป็นไปแล้วหรือว่าล็อกไป
ทำ
อืมอืม
แล้วหรือว่าเป็นเยอะๆเนี่ยไม่ควรทำนะครับ
ข้างซ้าย
อ้าว
ใช่ถ้าเกิดสมมติ
ข้างซ้ายมันทำยากนะข้างที่เราไม่ถนัดน่ะ
บางทีเป็นเพราะว่าสมมติทำท่าพวกนี้ยากเป็นเพราะว่าอาจจะ
ค่ะ
อืม
เป็นกล้ามเนื้อในมือตึงก็ได้
อ๋อ
อ๋
ครับพวกตึงใช่ถ้า
อ๋อเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ลองทำข้างขวานะทำได้แต่พอซ้ายปุ๊บ
อ
ใช่
นะมันรู้สึกแบบ
ก็ต้อง1อาจจะเป็นกล้ามเนื้อตึงหรือ2อาจจะเคยมีปัญหาพวกมีการอักเสบ
อ๋
อืมตอนนั้นที่
มาแต่ก่อน
อ
ล็อกกันล็อกข้างไหนพี่หญิง
ใช่
จำไม่ได้แล้วอะสิเออสงสัย
ที่เคยล็อกอ่ะ
ครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีอุปกรณ์นิดนึงก็คือเหมือนกับว่าเป็นเป็นเหมือนลูกบอลให้
อ๋อ เรามีของเล่นด้วย
ค่ะ
กำหรือว่า
อะ
จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปตามพวกร้านสะดวกซื้อเช่น
ค่ะ
60 บาท 50 บาทอะไรเงี้ยครับ
อา
อืม
ใช่อันนี้เราก็คือเหมือนกำที่จริงกำเนี่ยเราจะได้ทั้งสองอย่างเลยก็คือการที่เส้นเอ็นมันเคลื่อนตัวกันนะครับป้องกันพวกการที่เกิดพังผืดมายึดอย่างนี้
ค่ะ อืม อ
อืม
ก็กำแต่อาจจะไม่ต้องเกร็งแน่นมากนะครับ
ืม
ก็ค่อยๆกำแล้วก็
ต้องค้างไหมต้องนับค้างไว้ไหมคะ
ค่อยๆแบ ค้างก็ได้แต่ว่าไม่ต้องนานครับแบบ1
อ๋อ
2 3 แล้วค่อยแบไปเรื่อยเน้นว่าอย่าทำเร็วอย่าทำแรงถ้าทำกระชากแรงๆอย่างเงี้ยครับมันจะยิ่งเหมือนเราที่ไปใช้งานมือข้อมือหรือว่านิ้วมือ
อ๋อโอ เคๆ อา
ก็จะยิ่งเกิดการบาดเจ็บ
หนักๆใช่อาจจะยิ่งทำให้เกิดการบาดเจ็บแล้วก็อักเสบขึ้นมาได้
ละมุนละม่อม
แล้วอันนี้
ใช่ครับ
ไป
เป็นแล้วทำได้ไหมเป็นแล้วเล่นได้ไหมคะ
ไม่ควรครับ
ก็ไม่ได้
ใช่แต่ว่าก็นอกเหนือจากที่อาจารย์ต้นได้บอกเมื่อกี้นะครับก็
อืม
ถ้าเกิดคนที่เป็น นิ้วล็อกขึ้นมาแล้วเนี่ยครับหลังจากที่เป็นเนี่ยมันก็มีวิธีเหมือนกันว่าถ้าเกิดยังเป็นไม่เยอะมากอันนี้กรณีถ้าเกิดเป็นเยอะมากก็ต้องไปผ่าตัดซึ่งผ่าตัดก็จะมีทั้งแบบผ่าตัดเปิดด้วยมีดเลยกับเมื่อกี้ที่ใช้
อ้อๆๆ
ใช้
อัลตราซาวด์แล้ว
ใช้เข็ม
เข็ม
ใช้เข็มนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นไม่มากเนี่ยเขาอาจ
ค่ะ
ค่ะ
จะมีการพิจารณาทางแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์กระดูกหรือว่าแพทย์ฟื้นฟูนะครับก็อาจจะมีการพิจารณาใช้พวกความร้อนก็ได้ความร้อนระดับตื้นหรือระดับลึก
ยังไงอะคะ
ถ้าระดับตื้นเนี่ยก็แค่เพื่อทำให้เกิดการลดการอักเสบครับอาจารย์
เพื่อ
อืม
พวกเส้นเอ็นปลอกหุ้มเส้นเอ็นที่มันอักเสบครับ
ความร้อนนี่คือ
ค่ะ
ง่ายๆเลยแช่น้ำอุ่นนะ
แช่น้ำร้อน
อ๋อ
ครับแช่น้ำอุ่นเนี่ยแล้วเราที่บอกว่าเราจะเป็นตรงบริเวณช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็แช่น้ำอุ่นนะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยมือนิ้วของเราเนี่ยคลึงเบาๆใช่ครับ
กดเขา
อันนี้คือเป็นแล้วนะ
ใช่อันนี้คือเป็นแล้วแต่กรณีที่เป็นไม่มากนะครับก็คือแช่น้ำอุ่นแล้วกดคลึงเบาๆเพื่อถ้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
เกิดสมมุติว่ามันมีการอักเสบแล้วมีพังผืดก็จะอาจจะได้ช่วยลดพังผืดด้วย
อื
พอคลึงเบาๆแล้วก็ค่อยๆงอเข้า
ม
ค่ะ
ค่ะ
น้อยๆน้อยๆมากเลยนะครับไม่ทำกระชากไม่ทำให้เกิดการสะดุดเหมือนการนิ้วล็อกอะครับค่อยๆแล้วถ้าเกิดสมมุติทำไปเรื่อยๆทำทุกวันวันหนึ่งอาจจะเช้ากับเย็นนะครับ
อืม
อืมนานไหมแต่ละ
จะช่วยได้
กว่าจะหาย
ครั้งที่แช่เนี่ยค่ะ
สักประมาณ 15-20 นาทีทำเช้าครั้งหนึ่งทำเย็นครั้งหนึ่งครับ
อืม
แล้วทำต้องนานไหมคะกว่ามันจะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับระยะที่เป็นถ้าเป็นไม่มากนะ
อ๋อ
อืม
ครับก็จะดีขึ้นได้และอาจจะยังไม่ต้องถึงขนาดไปผ่าตัดนะครับ
ค่ะ แต่ก็แอบสงสัยว่ามันนานแค่ไหนเวลาเล่นโทรศัพท์มือถือมันถึงจะเป็นนะคะหรือว่าหิ้วของมันค่อยๆเป็นค่อยๆสะสมหรือว่าเป็นเลยอะ
อืม มันก็ต้องแล้วแต่นะว่าของหนักหรือเปล่าด้วยนะใช่ไหมอืม
ใช่ นั่นแหละครับแล้วแต่ระยะของโรคที่เป็นหรือว่า
อือฮึ
แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นที่จริงเราเป็นไม่เยอะแต่ว่าเราดันมีต้องหิ้วของหนักบ่อยๆอันนี้ก็จะเร็วเลยบอกไม่ได้ตายตัวว่าใครจะเป็น
อะฮะ อืม ขึ้นอยู่กับ
ใช่ครับการใช้งานแล้วก็อาจจะตัวโรคด้วยเช่นถ้าบางคนเนี่ยเป็นพวกโรครูมาตอยด์หรือว่าเป็นโรคข้ออักเสบอะไร
พฤติกรรม อือฮึ
ค่ะ
อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นได้ง่ายกว่า
อาจารย์มิวแต่ว่าของเล่นยังไม่หมดนะอาจารย์มิวเดี๋ยวเวลาหมด
ครับ ยังไม่หมดนิดนึงครับ อันนี้นะครับ
<chuckles>
จะมีพวกเขาเรียกว่า splint ก็คือเป็นอุปกรณ์ดามตรงนิ้วเ
ค่ะ
อะฮะ
อันนี้เป็นแล้วยัง
พื่อที่สำหรับคนที่เป็นแล้วครับ
เป็นแล้ว
ใช่ครับที่จริงนะครับไอตัว หลักการของมันก็คือเวลาเราเป็นเนี่ยเราไม่ต้องการให้งอสุดใช่ไหมครับเพราะงอสุดแล้วอาจจะเหยียดออกไม่ได้
อ้อ อะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นสมมติที่เป็นที่นิ้วกลางอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ใส่อันนี้ก็จะ
อ๋อเพราะมันนิ้วล็อกอยู่
ตายดูแหวนดูเท่ม
ดูสวยด้วย
อุ๊ยมันดูเท่
าก
ดูเหมือนเป็นแหวนธรรมดา
เนาะ
เออ
อันนี้ก็บีบเข้าได้เพื่อ
ให้มันกระชับ
ให้พอด
ไซส์ใช่ให้กระชับแล้วหลักการของมันเนี่ยครับก็คือเวลางอนิ้วก็จะงอไม่ค่อยได้
ี แล้ว อ๋
อ๋อโอเค
ใช่ก็จะงอได้แค่ประมาณนี้นี่
อ
คนก็นึกว่าโอ๊ยแฟชั่น
ใช่แฟชั่นก็เหมือนจะแฟชั่นเลย
ไม่แต่ว่าจริงๆก็คือมันยืดเอ็นเอาไว้นั่นเ
อะ
ใช่ครับ
อง
ฮะ
ถ้าเป็นบางแบบนะครับเขาจะมีจะงอยเหล็กลงมาตรงนี้ขั้นตรงนี้ก็จะยิ่งทำให้
อะฮะ
บล็อก
งอไม่ค่อยได้อีกใช่ครับก็จะลดการอักเสบของปลอกหุ้มเส้นเอ็น
ล็อกไปอีก ต้องใส่นานแค่
อ๋อ
ใช่ครับ
ไหนคะ
ใส่ในช่วงที่เป็นช่วงแรกๆถ้าเกิดเป็นเยอะๆมากๆครับแล้วก็แบบมีการบวมแดงอักเสบเนี่ยครับก็ต้องใส่ดามไว้เลยหรือว่าอันเนี้ยก็ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นเหล็กค่อนข้างมีราคานิดนึงใช่ไหม
อะฮะ อืม
อ
ครับหลายร้อยนิดนึง
ค่ะ
ืม
ทางพวกหน่วยฟื้นฟูเนี่ยครับเขาก็จะใช้ดัดแปลงจากอุปกรณ์ที่ทำพวก splint มือเช่นอุปกรณ์ดามข้อมือต่างๆคือทำมาจาก
อือฮึ
ค่ะ
พลาสติกที่เป็นเทอร์โมพลาสติกที่สามารถดัดได้ด้วยความร้อนประมาณนี้ครับก็คือเป็นเหมือนวงแหวนที่หนาขึ้นมาหน่อยธรรมดา
อ๋อ อะฮะ
เราเอามาดัดแปลงประยุกต์ใช้แล้วก็เอามาใส่แบบนี้นะครับก็คือดามไว้ก็คืองอได้ไม่เยอะอยู่ดีตรงนี้ก็คือจะป้องกันได้
ใส่ไว้ดามเอาไว้ อืม
ตึงไว้
นี
ไม่เชิงป้องกันคือเชิงป้องกันไม่ให้เป็นหนักขึ้นกว่าเดิม
่
ก็
ใน
ค่ะ
คือลดอาการอักเสบไป
คนที่เป็นแล้ว ใช่ครับ
ทางที่ดีนะคะต้อง
ก่อน อืม
ใช่ครับ
ระมัดระวังพฤติกรรมของตัวคุณเองด้วยนะคะจะได้ไม่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ต้องมารักษาตัวแบบนี้เนาะออกกำลังกายมือไปด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ถ้ายังไม่เป็นก็อันนี้
ใช่ครับ หรือว่าเป็นลูกบอ
ถ้ายังไม่เป็นอันนี้ก็
<laughs>
ลทั่วไปก็ได้เหมือนของเด็ก
ลูกบอล
อืม
เล่นที่ต้องยืดหยุ่นนิดนึงใช่
แล้วก็ท่าเหยียดมืองอมือ
ค่ะ
ใช่อย่าลืมนะครับถ้าเหยียดมืองอมือเนี่ยเป็นการที่เคลื่อนเส้นเอ็นผ่านกันได้ค่อนข้างดีมาก
อืม
ถ้าทำแบบว่าทำแต่ว่าไม่ได้เป็นเน้นแบบจิกเกร็งมากนะครับทำเป็นประจำเ
อืม
ค่ะ
พื่อช่วยผ่อนคลายและคลายให้ไม่เกิดพวกพังผืด
เนาะ
มาบีบรัดจะดีมากครับ
ยังไงวันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์นายแพทย์เตชิตจิระวิชิตชัยนะคะอาจารย์มิวจากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูมากๆเลยนะคะที่มาสอนการดูแลป้องกันไม่ให้เกิดนิ้วล็อกนะคะและวันนี้ค่ะหญิงและอาจารย์พิษนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
รวมถึงอาจารย์มิวต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ